สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับอยู่กับเจ้าบอร์ดจีนกันบ้างนะครับหลังจากที่ ซ่อมไฮบริดหม้อแปลงไปหลายคลิปเลยนะครับคลิปนี้นะครับอยู่กับเจ้าบอร์ดจีนตัวนี้ซึ่งนะครับแจ้งลูกค้าไปแล้วแหละนะครับว่าตัวนี้นะครับซ่อมไม่ได้นะครับก็นี่แหละก็อย่างที่เห็นนี่แหละมันก็เลยซ่อมไม่ได้นะครับนี่ เละขนาดนี้นะครับมันไม่ไหวนะเพราะว่าลายวงจรลายอะไรมันไปหมดแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยรุ่นนี้เป็นระบบชิปฝังนะครับชิปฝังในบอร์ดนะครับก็คือนี่ นะครับพวก MCU นะครับพวก IC ไดต่างๆเขาจะติดไปกับเมนบอร์ดเลยเขาจะไม่ได้เป็นบอร์ดเสียบเหมือนตัวนี้นี่นะครับ พวกนี้เป็นบอร์ดแยกบอร์ดเสียบนะครับถ้าเกิดว่ามันช็อตหนักนะครับถ้าเมนบอร์ดมันยังดีอยู่นะครับแต่ตัวนี้ช็อตหนักยังพอสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าลักษณะนี้ก็คือจบข่าวเลยนะครับก็ต้องทิ้งทั้งบอร์ดนะครับถ้าเละขนาดนี้นะครับมันไม่ได้เป็นแค่ข้างบนนะ นี่มันทะลุไปถึงด้านล่างนี่นะครับก็คงไม่ไหวนะ ฮะถ้าสภาพขนาดนี้มันซ่อมไม่ได้นะครับนะมันเละเกินไปนะครับลายวงจรมันขาดออกเรียบร้อยหมดอีกอย่างหนึ่งนี่พวกนี้นะครับลายวงจรลายเส้นละเอียดพวกนี้ เละหมดเลยนะครับไปหมดเลยก็ไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมานะครับลูกค้าส่งมานะครับแล้วก็ให้ทางช่างเป็นคนบอกหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้า อาการทั่วไปก็คงจะพอสังเกตสังการได้นะครับแต่ถ้ามาแบบนี้มันก็อาจจะยากหน่อยเนื่องจาก สาเหตุความเป็นไปได้นะครับมันมีหลายอย่างซะเหลือเกินนะครับก็ทั้งไม่ว่าจะเป็นความชื้นนะครับน้ำเข้าจิ้งจกเศษโลหะหล่นใส่อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเท่าที่คุยกับลูกค้านะครับลูกค้าบอกว่าไม่ใช่สักอย่างเลยน้ำก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเศษเหล็กเศษอะไรก็ปิดตู้ไว้อย่างดีโหลดก็ใช้อยู่ทุกวันนะครับตัวนี้ก่อนที่มันจะเสียมันก็ทำงานอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็เปิดทุกวันเหมือนกันนะครับแล้วอยู่ดีๆมาวันที่เกิดเหตุนะครับก็เปิดเหมือนกันกับเปิดทุกวัน พอเปิดปุ๊บนะครับเครื่องบอร์ดทำงานเปิดจ่ายโหลดเท่านั้นก็คือพึบเลยนะครับลูกค้าแจ้งมาว่าอย่างนี้แล้วก็ให้ช่างเป็นคนบอกว่ามันเสียได้ยังไงโอ้นะครับบางทีบอกได้แต่บางทีนะครับ ขนาดคนอยู่หน้าสถานการณ์ยังบอกไม่ได้เลยนะครับแล้วช่างนะครับยิ่งแล้วเลยแล้วใหญ่เลยนะครับมันจะไปบอกได้ยังไงนะครับถ้าสภาพขนาดนี้นะ โอเคแต่นะครับถึงบอกแน่ชัดไม่ได้แต่เดี๋ยวจะมาลองวิเคราะห์คร่าวๆดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันจึงเป็นอะไรขนาดนี้นะครับอุ้ยลิ้นพันกัน สาเหตุแรกที่เดานะครับก็ลูกค้า ที่เดาก็คือว่า ถ้าลักษณะนี้นะครับเดาว่าอาจจะมีเศษอะไรสักอย่างหนึ่งที่หนักที่สุดก็คือตัวนี้นี่เห็นไหม นะครับเจ้าต้นเหตุก็คือตัวนี้ช็อตปุ๊บนะครับหลังจากนั้นมันก็พึบไปเลยนะครับ หนักที่สุดคือตัวนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันอาจจะช็อตจากตรงอื่นก่อนนะครับแล้วตัวนี้มาช็อตทีหลังหรืออาจจะช็อตตัวนี้ก่อนแล้วชุดอื่นก็ช็อตตามทีหลังนะครับอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่ามันเกิดช็อตที่ตัวนี้ก่อนนะครับ สิ่งที่จะทำให้เกิดอย่างนี้ได้ก็คือนี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะ ขออภัยนะครับ นี่นะ เรียกได้ว่าเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับสิ่งที่มันจะทำได้ แบบนี้นะครับอย่างแรกที่นึกถึงก็คือต้องมีเศษโลหะเศษผงเศษฝุ่นแปรงโลหะอะไรสักอย่างหนึ่งไปช็อตที่ขามันจากนั้นมันก็พรึบนะครับลามกันเลยทีนี้อย่างที่บอก เมื่อมันช็อตกันไม่เป็นถ่านแล้วคาร์บอนนะครับมันจะกลายเป็นคาร์บอนทีนี้คาร์บอนมันนำไฟได้พอมันนำไฟได้นี่นะครับไปเป็นแถบเลยนี่เห็นไหม มันก็ยิ่งช็อตหนักกว่าเดิมนะครับยิ่ง ถ้าปิดเบรกเกอร์ช้าเมื่อไหร่นะครับยิ่งปิดเบรกเกอร์ช้านะครับมันก็ยิ่งจะหนักกว่าเดิมนะครับลูกค้าบอกว่า ช็อตแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ปิดเบรกเกอร์เลยนะครับซึ่ง ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะครับลูกค้าบอกว่าไม่ถึงนาทีนะครับไม่ถึง 10-20 วิก็เบรกเกอร์ลงแล้วแต่มันหนักสักขนาดนี้นะครับก็งงเหมือนกันว่าถ้าเวลาสั้นๆ ทำไมมันเป็นได้ขนาดนี้ นะครับอันนี้ก็งงอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าให้เดาก็อาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือนะครับอาจจะเป็นโลหะหรืออาจจะเป็นจิ้งจกมดเข้านะครับไปช็อตที่ขามัน นะครับปกติแล้วบอร์ดพวกนี้นะครับมันจะทำงานด้วยระบบ low volt นะ มันจะเป็น low volt ก็คือระบบ 48 นะครับขา IGBT ขาอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีโวลต์อยู่ไม่มากนะครับมันจะมีแค่ 48 โวลต์แค่นั้นเองนะครับถึงแม้มันจะผ่านความถี่ออกมาแล้วอาจจะเป็น 48 โวลต์ความถี่สูงความถี่ต่ำอะไรก็แล้วแต่แต่นะครับมันเป็นระบบ low volt มันจะไม่เหมือนระบบ high volt ที่ไฟสูงๆพวก IGBT ไฟสูง 300-400 โวลต์พวกนั้นถ้ามีมดเข้าหน่อยเดียวหรือจิ้งจกเข้าก็เป็นอันจบข่าวเลยช็อตแน่นอนแต่ตัวนี้นะครับเป็นระบบ low volt มันไม่ได้ช็อตกันง่ายขนาดนั้นถึงแม้จะมีมดไปไต่ยั้วเยี้ยนะครับแต่มันก็จะไม่ได้ช็อตเลยหรือถ้าช็อตจริงๆก็จะไม่หนักหนาขนาดนี้หรือจิ้งจกเข้านะครับจิ้งจกเข้าก็อาจจะไม่ได้ช็อตด้วยนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกมันเป็นระบบ low volt นะครับ แต่การที่มันช็อตแบบนี้นะครับ อย่างแรกที่บอกไปแล้วก็คือโลหะอย่างที่2ถ้าเป็นจิ้งจกหรือมดเนี่ยจิ้งจกก็ต้องตั้งใจจะฉี่ใส่เลยนะครับมันถึงจะช็อตได้ขนาดนี้นะก็ไม่แน่ใจต้องไปสืบที่จิ้งจกอีกทีนึง นะครับว่ามันตั้งใจมาฉี่ใส่ไหมทำไมมันเป็นได้สักขนาดนี้นะครับ เพราะว่าผมก็บอกสาเหตุไม่ได้จริงๆมันหนักเกินไปนะครับ แล้วทีนี้นะครับมันจะไม่ได้เสียแค่ชุดนี้นะครับชุดนี้แน่นอนนะครับที่เห็นดีๆอยู่เนี่ยนะครับแน่นอนถ้าช่างจะดูออกนะครับยังไงก็มีเสียแน่นอนนะครับมีช็อตแน่นอนนะครับและอีกฝั่งนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงเลยเห็นไหม มีรอยระเบิดตูมตามออกมาเลยภาคไดก็ไปนะครับเห็นไหมไดช็อตหนักมาก โดยปกตินะครับถ้าช็อตจากการใช้โหลดนะ โดยปกติถ้าช็อตจากการใช้โหลดมันไม่หนักขนาดนี้นะครับนี่เพิ่งเจอครั้งแรกว่ามันหนักชนิดที่ว่าไดนะครับนี่ทรานซิสเตอร์ไดทะลุระบุปูโป่งหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่โดยเฉพาะ IGBT นี่ทะลุปูโป่งออกมาหมดเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าไปโดนตัวไหนมานะครับนี่ภาคไดฝั่งนี้ด้วยฝั่งอีกฝั่งหนึ่งด้วย เห็นไหม หนักมาก เนี่ยฝั่งนี้ยังดูดีอยู่นะครับ ไดก็ยังดูดีนะครับถ้ามีผู้รอดชีวิตก็น่าจะเป็นฝั่งนี้แหละแต่ไม่แน่ใจนะครับน่าจะมีเสียเหมือนกันแหละนะครับเพราะโดยปกติแล้วนะครับถ้ามันช็อตหนักขนาดนี้เนี่ยนะครับไม่รอดแน่นอนนะเดี๋ยวลองจิ้มจิ้มดูนะ มือก็มีแค่สองข้างนะครับข้างหนึ่งถือกล้องอยู่ เหมือนจะยังมีแววว่าจะ เนี่ย ขออภัยนะครับ พยายามจะวัดให้ดู เมื่อวัดด้วย component สัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้นะครับจอบนนะจอบนขวามือ ก็ แปลกๆไม่น่าจะรอดนะครับดูแล้วสัญลักษณ์แบบนี้ไม่น่าจะรอด นะแต่อย่างที่บอกมันอาจจะเกี่ยวกับตัวอื่นด้วยนะครับก็ถ้ามีหวังจะรอดจริงๆนะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์น้อยมากก็น่าจะเป็นชุดนี้แหละนะครับนะถ้าจะรอดแต่ก็คงจะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ซ่อมนะครับแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับไม่ไหวนะถ้าหนักขนาดนี้ซ่อมได้เนี่ยนะครับก็โคตรเทพแล้วนะครับ ลายวงจรไปหมดแล้วเนี่ยนะ ก็เปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับซื้อใหม่คุ้มกว่านะครับคงไม่มีใครที่จะซ่อมหรอกนะครับถ้าขนาดนี้ อย่างที่บอกนะครับลูกค้าถามว่ามันเป็นอะไรมันถึงเสียนะครับเปิดอยู่ดีๆก็เสียนะครับมาถึงจุดนี้ผมก็จนปัญญาจริงๆนะครับบอกไม่ได้นะขนาดเจ้าของบอร์ดยังบอกไม่ได้นะครับช่างก็คงบอกไม่ได้เหมือนกันนะมันบอกได้แค่บางอย่างนะครับ ของเจ้าของเดียวกันเนี่ยนะครับยังมีอีก2ตัวนี่ส่งมาเสียเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวคืนนี้ก็คงจะลุยเจ้าบอร์ดจีนนี่แหละนะครับแต่เอาตัวนี้มาถ่ายให้ดูกันเฉยๆนะครับเพื่อนะครับใครจะพอมีทฤษฎีอะไรมาสนับสนุนกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับนะถ้าใครมีความคิดนะครับฝากคอมเมนต์ได้เลยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์แก่ท่านอื่นด้วยนะครับนะเผื่อใครมีประสบการณ์ตรงนะครับว่าทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้นะครับถ้าถามช่างนะครับช่างก็เดาว่าอาจจะมีเศษโลหะเศษอะไรหล่นใส่ขา IGBT หรือว่าอาจจะมีน้ำนะครับอะไรประมาณนั้นแต่ลูกค้าบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้ไม่น่ามีเศษอะไรเลยนะครับบอกว่าปิดตู้ไว้อย่างดีแล้วก็หลังคาไม่ได้รั่วก็ไม่น่าจะโดนน้ำ ก็เลยนะครับ ไปต่อไม่เป็นนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นที่อะไรนะครับโหลดก็ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ถ้าใช้งานอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับขอเสริมหน่อยนะถึงแม้โหลดนะครับโหลดเราใช้งานอยู่ทุกวันถามว่าทำไมถึงใช้ได้นะครับแล้วมันมีมันเป็นไปได้ไหมว่าโหลดที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนะครับแล้วเรามาใช้อีกมันจะทำให้เครื่องช็อตมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องไม่ได้บอกว่ามันเป็นที่โหลดนะแต่บอกว่ามันมีโอกาสที่เป็นไปได้เหมือนกันยกตัวอย่างนะครับโหลดเราใช้งานอยู่ทุกวันก็จริงนะครับแต่บางอย่างเราไม่ได้เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมกันนะครับอย่างกรณียกตัวอย่างนะครับโหลด ซักผ้าอยู่นะครับหุงข้าวอยู่อะไรอย่างเงี้ยปกติเราก็เคยใช้งานได้นะครับแต่อยู่ดีๆนะครับ มีแม่บ้านภรรยาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเกิด อาบน้ำเสร็จเปิดไดร์เป่าผมขึ้นมาเอายุ่งเลยเนี่ยนะครับปกติเราก็ใช้อยู่ไดร์เป่าผมแต่อาจจะไม่ได้ใช้พร้อมกันกับหุงข้าวแต่อยู่ดีๆมาใช้พร้อมกันมันก็อาจจะทำให้ overload ได้นะครับแล้ว overload บอร์ดมันไม่ใช่ว่าจะตัดนะครับ overload เนี่ยบางบอร์ดก็บางระบบ protection ดีๆมันก็ตัดทันแต่โดยส่วนมากมันตัดไม่ทันมันก็ overload ทำให้บอร์ดช็อตได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็มันหลายปัจจัยนะครับตอบยากนะต้องดูที่ผู้ใช้งานนะครับว่ามันเสียเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างนะตอนนั้นนะครับถ้าเสียขนาดนี้ก็คงจะ สืบสวนยากพอสมควรนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังสัพเพเหระอาจจะไม่ได้มีสาระอะไรสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวสาระก็ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลุยเจ้า2ตัวนี้ก่อนนะครับเสร็จ2ตัวนี้ จะทำอะไรต่อก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนใครอยากดูคลิปซ่อมบอร์ดจีนพวกนี้ไปสามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมได้ทำไว้หลายคลิปเลยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบก็มีนะครับไล่เช็ควิเคราะห์อาการเสียไล่เช็คอุปกรณ์ต่างๆผมก็เคยทำไว้แล้วลองไปไล่ย้อนดูคลิปเก่าผมได้ผมจะไม่ทำคลิปอีกแล้วนะครับสำหรับบอร์ดจีนหมายถึงช่วงเร็วๆนี้นะครับหมายถึง2ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเร่งงานนะครับปั่นงานเครื่องเยอะซะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวต่อคิวด้วย นี่ Apple Green ตัวนี้นะครับจ่อคิวขึ้นนะครับไฮบริดอีกโอ้เยอะแยะ นะครับ ลูกค้าที่ กำลังจ้องที่จะบีบคอกันก็ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งบีบคอนะใจเย็นนะครับเดี๋ยวเครื่องไม่เสร็จโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ